วังอันมีความฝัน ในความฝันเขาตกลงไปในเหวที่ไม่มีนิ้ว ความมืดที่เย็นเยือกรอบตัวเขาทำให้เขาจมน้ำตายเหมือนกระแสน้ำ ความหนาวเย็นที่เย็นเยือกนี้น่ากัดจังเหมือนกับอยู่ในห้องใต้ดินไขกระดูกเยือกแข็งและแม้แต่เลือดก็กำลังจะแข็งตัว ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้ว เมื่อหวังอันกำลังจะหมดสติทันใดนั้นก็มีเมฆสีขาวขุ่นราวกับดวงอาทิตย์ขึ้นปรากฏขึ้นในขอบเขตการมองเห็นของเขา รัศมีแห่งแสงนี้ศักดิ์สิทธิ์และสะอาดมากราวกับน้ำพุร้อนที่ไหลมาห่อหุ้มร่างกายทั้งหมดของเขา อบอุ่นสบายเงียบสงบเงียบสงบ ในขณะนี้หวังอันรู้สึกราวกับว่าเขากลายเป็นขนนกที่ลอยอยู่ในอากาศอย่างเกียจคร้าน ร่างกายและจิตใจจะผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่ไฟกลุ่มอะไรเนี่ย หวังอันบ่นพึมพำด้วยความอยากรู้จ้องไปที่แหล่งกำเนิดแสง เขาต้องการที่จะเห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มแสงนี้คืออะไร อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหนก็มักจะมีผ้าก๊อซอยู่ข้างหน้าเขาเสมอและมองเห็นเพียงแสงและเงาที่คลุมเครือเท่านั้น อย่างไรก็ตามมันให้ความรู้สึกเหมือนสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนในชั่วพริบตา ฉันยังไม่เชื่อหวังอันเริ่มได้ดึงเบิกตากว้างและยื่นมือออกไปจับ แล้วเขาก็ตื่นขึ้น สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเขาคือใบหน้าที่ไร้ที่ติ ดวงตาที่สบกันเด็กสาวกระพริบขนตายาวของเธอและด้านล่างแอ่งน้ำจากน้ำพุใสกระเพื่อมเล็กน้อย ขณะที่เธอจ้องมองลงไป เธอเห็นมือใหญ่คู่หนึ่งกดหน้าอกของเธอ ดูเหมือนเธอจะไม่ทันตั้งตัวปากของเธอก็เปิดขึ้นเล็กน้อยและทุกคนก็ตกตะลึง แก้มสีชมพูของเธอราวกับหยกเปล่งประกายด้วยเมฆสีแดงซึ่งสดใสราวกับดอกพีชฤดูใบไม้ผลิสามดอกมีเสน่ห์อย่างยิ่ง หวังอันจะไม่ตื่นในเวลานี้และความคิดของเขาก็ยังไม่กลับมา ทันใดนั้นเมื่อเห็นผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าฉันฉันคิดว่าเธอเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มแสงนั้น สัตว์ประหลาดตัวหนาฉันเห็นได้อย่างรวดเร็วว่าคุณไม่ใช่มนุษย์ดูที่เทียนลองอันยิ่งใหญ่ของฉัน เขาโพล่งออกมาในทันทีด้วยเหงื่อเย็นเยียบตะโกนอย่างเคร่งขรึมขณะที่ดันฝ่ามือไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว แล้วไม่แล้ว หลังจากที่รู้สึกประหลาดใจหวังอันก็ตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์และในที่สุดก็รู้ว่าฝ่ามือของเขาดูเหมือนจะผิดที่ ดูเหมือนว่าจะคาดเดาได้ค่อนข้างมากแข็งแกร่งกว่าเด็กผู้หญิงของชาวเวนจริงมากตัวอ่อนสีนี้ไม่ยอมปล่อยแต่เปรียบเทียบทั้งสองด้วยความสนใจอย่างมาก เมื่อหยุนชางเห็นความสงบใบหน้าสวยของเขาก็กระตุกเขาไม่โกรธ ดวงตาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมฉายแสงออร่าสังหารกัดฟันสีเงินและพูดว่าอย่าปล่อยจับสบายไหม สะดวกสบาย หวังอันพยักหน้าโดยไม่รู้ตัวแล้วโบกมืออย่างรวดเร็วไม่ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น เธอตอบว่าไม่เป็นไรฉันไม่สนข้างเดียว1,000ตำลึงถ้าแต่ทั้งสองข้างก็2,000ตำลึงโปรดตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่รับเชิญ เมื่อเผชิญหน้ากับมือที่เรียวยาวของยุนชางหวังอันตกตะลึงครู่หนึ่งแล้วยิ้มอย่างขอโทษนี่คุณหยุนชางนี่เป็นเพียงการสูญเสียโดยไม่ได้ตั้งใจและอีกอย่างราคาก็แพงเกินไป มันไม่แพงหรือแพงหากคุณไม่ช่วยฉันสองครั้งฉันคงตัดมือคุณทิ้งแน่หยุนชางยิ้มราวกับว่าสิ่งที่เขาพูดไม่โหดร้าย มือเล็กๆที่กระสับกระส่ายเอื้อมไปที่แขนของหวังอันหยิบธนบัตรเงิน2,000ตำลึงออกมาแล้วใส่เข้าไปในแขนเสื้อของเขา จากนั้นชางวงแอนยิ้มหวานหัวเราะคิกคักขอบคุณแขกรับเชิญพวกเราเท่ากัน น้องสาวของคุณการเป็นคู่แท้หมายความว่าอย่างไรคุณเป็นนักเต้นอมตะโอเคหวังอันคร่ำครวญในใจแต่เขาอายเกินกว่าจะคว้ามันคืนเพียงเพื่อประหยัดเงินและหลีกเลี่ยงภัยพิบัติ ขณะที่ฉันกำลังจะลุกขึ้นนั่งฉันรู้สึกเจ็บหน้าอกและฉันก็คร่ำครวญอย่างช่วยไม่ได้ ตอนนั้นเองที่ฉันจำชายสามคนในชุดดำได้ ความเจ็บปวดนี้อาจเกิดจากฝ่ามือของลูกคนที่สองที่สวมชุดดำ คุณมีอาการบาดเจ็บภายในอยากขยับลุกขึ้นช้าๆหยุนชางช่วยเขาให้ลุกขึ้นนั่งช้าๆหวังอันมองดูเธออย่างสงสัยคุณบอกว่าฉันได้รับบาดเจ็บภายในเป็นไปได้ไหมว่าคุณรู้จักศิลปะการต่อสู้ ดูเหมือนเขาจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าความแข็งแกร่งของหยุนชางนั้นแข็งแกร่งมากกลับกลายเป็นว่าเป็นผู้ฝึกสอน แน่นอนว่าต้องมีบ้างไม่เช่นนั้นจะเอาชนะโจรสามคนนั้นได้อย่างไร หยุนชางพยักหน้าและปลอบอย่ากังวลชายชุดดำไม่ได้แข็งแกร่งนักมันไม่ใช่อาการบาดเจ็บสาหัสเป็นการดีที่จะเก็บไว้3 หรือ 5 วัน พวกเขาถูกคุณทุบตีเหรอหวังอันตกตะลึงดวงตาของเขากวาดสายตาไปทั่วห้องอย่างรวดเร็วแต่เขาไม่เห็นทั้งสามคน ให้ตายสิเขาตายแล้วเขาเป็นผู้ชายที่สง่าผ่าเผยฮีโร่ล้มเหลวในการรักษาความงามแต่ได้รับการช่วยเหลือจากหญิงสาวสวยน่าละอายหวังอันแทบหน้าแดงและกระตุกที่มุมปากของเขาคุณจริงๆเจ๋งหัวเราะคิกคักคุณชายไม่ต้องอายคุณเป็นนักวิชาการคุณไม่รู้ศิลปะการต่อสู้และเป็นเรื่องปกติที่คุณไม่สามารถจัดการกับสามคนนั้นได้หยุนชางปลอบโยนใช่มันไม่ได้ดีไปกว่าคุณแล้วหวังอันหัวเราะเยาะตัวเองหยุนชางลืมตาขึ้นและดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างเขายิ้มและกล่าวว่าจริงๆแล้วนายน้อยไม่จำเป็นต้องถอนหายใจฉันเกรงว่านายจะยังไม่รู้พรสวรรค์ของคุณยอดเยี่ยมมากถ้าคุณเรียนศิลปะการต่อสู้อาจไม่ดีเท่าตระกูลทาสเฮ้ฉันมีความสามารถเหรอหวังอันหัวเราะและส่ายหัวราวกับว่าเขาเคยได้ยินเรื่องตลกที่ตลกที่สุดในโลกลิงมอยอูและเชงชันต่างก็บอกว่าพรสวรรค์ของเขามีจำกัดและศักยภาพของเขาหมดลงและเขาไม่เหมาะกับการฝึกศิลปะการต่อสู้อีกต่อไป เป็นไปได้ไหมที่สองคนนี้สามารถโกหกเขาได้ คุณไม่เชื่อคุณสัมผัสลมหายใจในร่างกายคุณไม่ได้หรือ ลมหายใจอะไร เออฉันลืมไปคุณไม่ใช่กลุ่มเทพเจ้าในสีเหลียงแน่นอนว่าคุณจะไม่สังเกตเห็นหยุนชางพูดกับตัวเองแต่ไม่ได้ให้คำตอบ คุณพูดเหรอหวังอันเกลียดที่จะพูดครึ่งคำพูดไปก็ไร้ประโยชน์เว้นแต่หยุนชางมองเขาลึกๆแล้วถอนหายใจในทันใดลืมไปเถอะผู้คนในราชวงศ์ต้าหยานไม่สามารถเข้าใจถึงแก่นแท้ได้เลยพวกเขารู้มากกว่านี้แต่แทนทำร้ายคุณ ถ้าคุณไม่พูดก็ไม่ต้องพูดหาข้ออ้างใดๆเป็นนายน้อยและขู่ใหญ่หวังอันก็เป็นเจ้านายที่ไม่ขอความช่วยเหลือและไม่บังคับ หลังจากนั่งได้ครู่หนึ่งฉันก็เห็นค่ำคืนที่มืดมิดอยู่นอกหน้าต่างและฉันก็ตกใจตอนนี้กี่โมงแล้ว ชั่วโมงของเวลาไอ้บ้านี่มันดึกมากแล้วหวังอันโพล่งออกมาลุกขึ้นยืนทันทีและเดินไปที่ประตูอย่างรวดเร็วผ่านไปครึ่งทางจู่ๆเขาก็กลับมาและถามว่าคุณหยุนชางบอกฉันที่คุณต้องการเข้าร่วมงานเฮนริกฟอร์แฟร์ใน4วันหรือไม่หัวเราะคิกคักทำไมถามแบบนี้ยากนะจะมาเชียร์ครอบครัวทาสไหมหยุนชางหัวเราะคิกคักและยิ้มหางตาและคิ้วของเธอเต็มไปด้วยฤดูใบไม้ผลิฉันมีกฎฉันไม่ใช่พรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมฉันไม่ต้องการมันเลยฉันคิดว่าตั้งแต่คุณเปิดประตูทำธุรกิจคุณยังต้องดีมากกว่านี้คุณควรปฏิบัติต่อคนในเส้นทางเดียวกันอย่างเท่าเทียมกันคนกินจุกจิกไม่ใช่นิสัยที่ดีหวังอันยูชักชวนอย่างจริงจังกฎก็คือกฎตั้งไว้ก็เปลี่ยนไม่ได้ง่ายๆหยุนชางเยาะเย้ยที่มุมปากแล้วตระกูลทาสรู้สึกอย่างไรว่ามีบางอย่างในคำพูดของลูกชายราวกับว่าเขากำลังวางแผนต่อต้านตระกูลทาสไม่รถฉันนิ่งมากจนจับต้องคุณได้เป็นไปได้ไหมว่าพลังของคุณลึกเกินไปหวังอันเลียริมฝีปากของเขาและในที่สุดก็พูดถึงจุดประสงค์ของทริปนี้ว่าอันที่จริงฉันมาหาคุณเพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือ ร่วมมือหยุนชางตกตะลึงครู่หนึ่งและมุมปากของยินฮองก็ยกเสน่ห์ขึ้นมาฟังกันมันง่ายมากฉันจะช่วยให้คุณชนะวเรนและคุณจะช่วยฉันโปรโมทผลิตภัณฑ์หวังอันเดินตรงไปยังประเด็นโดยคิดว่ามันจะดึงดูดความสนใจของหยุนชางได้แต่เพื่อแลกกับการเยาะเย้ยหันหัวเราะคิกคักเจ้าชายของฉันนั่นเป็นอันดับหนึ่งในเมืองหลวงพูดอย่างไรก็เหมือนกับที่ครอบครัวของเธอสั่งทำไมคุณไม่มั่นใจในตัวเองหวังอันขมวดคิ้วและโต้กลับเล็กน้อยแน่นอนฉันมีความมั่นใจเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ใบหน้าที่สวยงามของหยุนชางก็แสดงถึงความเย่อหยิ่งอย่างเป็นธรรมชาติและเธอก็พองหน้าอกของเธอไม่ใช่ว่าตระกูลทาสจะโอ้อวดเมื่อพูดถึงเปียโนหมากรุกการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพความสามารถและความสามารถความงามและเสน่ห์ครอบครัวทาสยอมรับว่ามันคือดอกโบตันสีแดงจากคังยูอันและคิงฟิลจากน้ำหอมที่เบสศาลาอะไรนะเพียงแค่การเลือกออเรนเป็นมากกว่าสิ่งเหล่านี้ความสัมพันธ์ความมั่งคั่งและแม้แต่โชคล้วนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้หยุนชางถอนหายใจอย่างแผ่วเบาท้ายที่สุดตระกูลทาสเพิ่งมาถึงด้วยหลักฐานที่ตื้นและชื่อเสียงเพียงเล็กน้อยมันไม่ได้หยั่งรากลึกเท่ากับเธอสองคนซึ่งสามารถใช้ทรัพยากรได้มากเกินไปนอกจากนี้ธุรกิจนี้มีกลอุบายมากเกินไปเช่นเดียวกับผู้ที่ทำธุระเพื่อผู้มีอำนาจถ้าคุณไม่คุกเข่าแสร้งทำเป็นหลานชายในเวลาใดๆนับประสาทำเงินแม้น้ำซุปหนึ่งคำจะไม่เป็นตาคุณโอ้ค่อนข้างฉลาดทีเดียวหวังอันเผยความขี้เล่นออกมาแล้วคุกเข่าไหมหัวเราะคิกคักในโลกนี้มีคนเพียงไม่กี่คนที่สามารถทำให้ข้าคุกเข่าได้หยุนชางยกคางของเธออย่างภาคภูมิใจแสดงออกถึงความมั่นใจในตนเองอย่างแรงกล้าทั่วร่างกายของเธอพอแล้วไม่เพียงแต่เราไม่คุกเข่าแต่เรายังยืนหยัดเพื่อหารายได้หวังอันปรบมือและพูดด้วยท่าทางจริงจังคุณจริงจังเหรอฉันดูเหมือนพูดเล่นเหรอคุณทำอะไรได้บ้างมีทางแต่จะค่ำแล้วขอพูดสั้นๆว่าเพื่อตอบสนองต่อการโฆษณาชวนเชื่อของผ้าไหมสีม่วงหวังอันซินมีแผนมานานแล้วและเขาเลือกแผนที่เรียบง่ายและเข้าใจง่าย2-3ข้อแล้วบอกกับหยุนชางในหมู่พวกเขามีความคิดและความคิดสมัยใหม่มากมายซึ่งดึงดูดยุนชางในทันทีฉันแค่รู้สึกว่ามันสดชื่นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนพยักหน้าบ่อยๆและดวงตาของฉันเต็มไปด้วยความฉลาดหลังจากที่หวังอันพูดจบใบหน้าสวยก็เต็มไปด้วยความไม่เชื่อเธอมองอดีตขึ้นขึ้นลงลงแล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนหัวเราะคิกคักฉันไม่นึกเลยว่าเจ้าชายจะมีเล่ห์เหลี่ยมมากมายขนาดนี้ซึ่งทำให้ตาสว่างจริงๆเพื่อครอบครัวทาสนั่นคือถ้าไม่มีแปรงสองอันฉันไม่กล้าใช้สำนวนก่อนหน้านี้หวังอันไม่ได้เจียมเนื้อเจียมตัวเลยเมื่อพูดถึงความร่วมมือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำให้ลูกค้ามั่นใจในระยะสั้นตราบใดที่คุณหยุนชางยินดีให้ความร่วมมือฉันรับประกันว่าคุณจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานหัวเราะคิกคักฉันจะขอยืมคำมงคลของเจ้าชายนี่เทียบเท่ากับการบอกว่าเธอเห็นด้วยกับคำขอความร่วมมือของหวังอันดีมากถ้าอย่างนั้นฉันก็มาที่นี่ด้วยขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับวันเกิดของวอร์เรนปีนี้ทั้งสองมองหน้ากันไม่พูดอะไรมันดึกแล้วและหวังอันไม่กล้าที่จะอยู่นานทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะหารือเกี่ยวกับเงื่อนไขความร่วมมือโดยละเอียดในวันพรุ่งนี้หลังจากที่หวังอันจากไปหยุนชางก็รอครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็เดินไปที่ประตูปิดประตูที่ซ่อนอยู่และเดินไปที่หน้าต่างเธอไม่ได้เลือกที่จะปิดหน้าต่างแต่มองออกไปในตอนกลางคืนข้างนอกหยิบใบไม้จากเอวของเธอมาวางไว้บนริมฝีปากของเธอและกระซิบพยางค์แปลกๆ2-3พยางค์ร่างบางกระโดดจากหน้าต่างเงียบๆได้ไม่นานคนที่มาไม่ใช่ชายชุดดำแต่เป็นชายร่างใหญ่ที่มีใบหน้าธรรมดาแบบที่ไม่มีใครถูกพบหลังจากถูกโยนเข้าไปในฝูงชนแล้วเจอกันครับแม่ทันทีที่เขาเห็นหยุนชางเขาก็คุกเข่าลงข้างหนึ่งลุกขึ้นจีอนุสามคนนี้เป็นยังไงบ้างหยุนชางได้ยับยั้งความเจ้าชู้และความเหลื่อมล้ำของเธอในขณะนี้เสื้อผ้าของเธอกระพือปีกและเธอก็บริสุทธิ์ราวกับนางฟ้าในวังจันทร์คุณวีทั้งสามคนถูกคุณตบตีและพวกเขาตายไปแล้วเสียงของชายร่างใหญ่ดูทื่อเล็กน้อยตายแล้วเหรอนั่นเป็นเพราะพวกเขามีมากเกินพอที่จะตายและพวกเขากล้าที่จะใช้มันดาลาแห่งความมืดกับฉันถ้าพวกเขาไม่ได้พบกับเจ้าชายคนนั้นคราวนี้ปัญหาคงจะใหญ่โตไม่น่าแปลกใจเลยเมื่อตอนที่ฉันยังเด็กพ่อของฉันมักจะบอกฉันเสมอว่าแม่น้ำและทะเลสาบนั้นน่ากลัวและไม่ว่าศิลปะการต่อสู้จะสูงแค่ไหนก็อย่าเมินคนธรรมดาธรรมดาต่ำไป หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งหยุนชางก็พูดอีกครั้งอย่าลืมทำความสะอาดและตรวจสอบที่มาของทั้งสามด้วยไปข้างหน้าตามที่สั่งจีอนุตอบและกระโดดกลับเข้าไปในความมืดที่ไร้ขอบเขตในค่ำคืนที่มืดมิดในมุมที่ไม่เด่นของสวนหลังบ้านของซูแมนเชิญประตูเล็กๆถูกเปิดออกอย่างเงียบฮ่าฮ่าเงาดำสามเงาเดินเข้ามาอย่างแผ่วเบาซูหยุนเหวินล็อกประตูและพูดด้วยเสียงต่ำอย่างภาคภูมิใจโชคดีที่ฉันสั่งประตูล่วงหน้าให้เก็บประตูนี้ไว้ไม่เช่นนั้นจะเข้าไปข้างในลำบากมากอ้อคุณกลัวที่จะผ่านประตูใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอหวังอันพูดติดตลกพี่สะใภ้คุณรู้ไหมว่าเราไปซ่องและเรากลับบ้านดึกมากถ้าพี่สาวของฉันรู้มันคงแย่มากซูหยุนเหวินรู้สึกผิดกลัวอะไรผู้ชายไปซ่องโสเภณีผิดอะไรถ้าเธอไม่อยู่บ้านตอนกลางคืนเธอก็เสียหน้าเธอไปมากแล้วถ้าเธอกล้าพูดมากกว่านี้พี่เขยจะช่วยตัดเธอหวังอันแซงทำเป็นหญิงยโสอย่าดีกว่านะใครบอกให้เรากลับมาช้าขนาดนี้เลี่ยงไม่ได้ที่พี่สาวจะโกรธเสียงของซูหยุนเหวินสั่นเล็กน้อยมันเป็นความผิดของฉันเองมันใช้เวลานานเกินไปอย่างไรก็ตามในเวลานี้ม่านน่าจะเข้านอนเร็วจู่ๆหวังอันก็นึกถึงบางสิ่งและถามว่ายังไงก็เถอะคุณไม่มีสุนัขอยู่ในสวนหลังบ้านใช่ไหมเผื่อว่าเธอจะถูกรบกวนอย่ากังวลไปฝ่าบาทสุนัขทุกตัวในตระกูลซูถูกทำเป็นหม้อใส่เนื้อสุนัขเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านไม่ใช่หนึ่งในนั้นเสียงครึ่งยิ้มขัดจังหวะคำพูดของหวังอันไม่เป็นไรถ้าคุณไม่หวังอันพยักหน้าโดยไม่รู้ตัวทันใดนั้นก็ปิดปากบิดคอโดยอัตโนมัติและมองไปในทิศทางเดียวกันกับซูหยุนเหวินใต้ชายคาซึ่งอยู่ห่างจากทั้งสามคน7 หรือ 8 เมตรโคมไฟห้อยรัศมีเป็นหมอกแสงสลัวสะท้อนเงาที่คลุมเครือหวังอันจิพยายามอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาคำตอบบุคคลนี้จะเป็นใครได้อีกถ้าไม่ใช่ซูมู่เจ๋อเธอยืนเงียบๆใต้ตะเกียงไม่ขยับเขยื้อนและยืนกรานเหมือนผู้หญิงที่รอให้สามีผู้ล่วงลับของเธออธิบายคุมอย่านอนกลางดึกอยากจับข่มขืนหรือแกล้งเป็นผีหวังอันประหลาดใจด้วยปากที่เปิดกว้างของเขาหวังอันก้าวไปข้างหน้า2 3 ก้าวและทักทายด้วยรอยยิ้มมู่เจ๋อฉันยังไม่นอนที่คืนนี้แสงจันทร์ก็สวยดีคืนนี้มืดแล้วดวงจันทร์อยู่ที่ไหนเป็นไปได้ไหมว่าฝ่าบาททรงเห็นหลายสิ่งและอายใจเกินไปจึงทรงป่วยด้วยโรคตาทันทีที่ซูมู่เจ๋อเปิดปากมันก็อยู่ในโหมดเยาะเย้ยหวังอันรู้สึกอายเล็กน้อยเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าและแสร้งทำเป็นแปลกใจแปลกที่เมื่อกี้มีบางอย่างแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วมันต้องถูกเมฆบังไว้แน่ถ้าไม่เชื่อหลักก็คุณรอได้ฝ่าบาทไม่จำเป็นต้องอธิบายตระกูลทาสกลัวการถูกตัดมากการเยาะเย้ยของซูมู่เจ๋อยังคงไม่เปลี่ยนแปลงพัฟหวังอันเพียงรู้สึกถูกแทงที่หน้าอกหญิงสาวคนนี้ถึงกับได้ยินเรื่องนี้มันช่างลำบากใจฮิฮิมู่เจ๋อคุณเข้าใจผิดแล้วเบนกงล้อเล่นคุณสวยมากทำไมเบนกงเต็มใจที่จะเริ่มหวังอันเผชิญหน้ากับซูมู่เจ๋อที่โกรธจัดพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเขารู้สึกถึงความรู้สึกผิดที่อธิบายไม่ได้แต่ฉันเห็นได้ชัดว่าไม่ได้ขายตัวออกฝ่าบาทโปรดให้เกียรติตัวเองด้วยสถานะของผู้หญิงนั้นต่ำแต่มันไม่คุ้มกับคำพูดของคุณน้ำเสียงของซูมู่เจ๋อเย็นชาเผยให้เห็นถึงความเฉยเมยที่ปฏิเสธผู้คนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ MU ทำไมคุณถึงทำเช่นนี้เบนกงรับรองกับคุณว่าเราไม่ได้ทำสิ่งที่คุณจินตนาการไว้จริงๆและเราไร้เดียงสาอย่างยิ่งทั้งร่างกายและจิตใจหวังอันค่อนข้างทำอะไรไม่ถูกฮิฮิคนบริสุทธิ์จะเข้าประตูหลังหรือเปล่าซูมู่เจ๋อเยาะเย้ยมันยังไม่สายเกินไปฉันเกรงว่าจะรบกวนคุณกลับมาช้ามากพระองค์มีมโนธรรมจริงๆที่จะหารือเรื่องธุรกิจคุณไม่เชื่อเหรอหวังอันยิ้มอย่างขมขื่นและชี้ไปที่ซูหยุนเหวินถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถถามพี่ชายของคุณได้ว่าเขาเชื่อหรือไม่อ้าวทำไมกูต้องถามอย่าถามว่ามาทำอะไรที่นี่คุณคิดถึงเบนกงมากเกินไปหรือเปล่าดูเหมือนว่าจะเหมือนกันซูมู่เจ๋อพยักหน้าเดินออกมาจากใต้ชายคาจ้องมองที่ซูหยุนเหวินอย่างดุเดือดโดยยังคงถือน้ำอยู่ในมือและตะโกนว่าซูหยุนเหวินพี่สาวไว้ชีวิตเธอไม่ใช่เรื่องของฉันเป็นพี่เขยพี่เขยเขาถูกสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นติดอยู่ในห้องและถ้าเขาไม่ออกมาเราจะรอจนถึงตอนนี้สิ่งที่ซูหยุนเหวินกลัวที่สุดคือพี่สาวของเธอเธอถูกซูมู่คำรามและก่อนที่เธอจะถามเธอก็แค่เทถั่วลงในหลอดไม้ไผ่และอธิบายทุกอย่างเพื่อนลัทธิเต่าที่ตายแล้วไม่ใช่ลัทธิเต่าที่น่าสงสารชายหนุ่มมีอนาคตและเขารู้ด้วยซ้ำว่าจะขายเพื่อนร่วมทีมของเขาหวังอันวางมือบนหน้าผากของเขาแล้วดุว่าซูหยุนเหวินคุณกำลังพูดไร้สาระอะไรเกี่ยวกับอย่าหุบปากซูหยุนเหวินตกใจและปิดปากของเขาโดยไม่รู้ตัวซูมู่เหลือบมองวงแอนและพูดเป็นในบอกฉันทำไมคุณไม่พูดถ้าคุณไม่ทำอะไรผิดในชีวิตของคุณคุณจะยังกลัวคนพูดหรือไม่หวังอันเดินตามหลังมาอย่างใกล้ชิดและพูดว่าอย่าพูดนะบางเรื่องก็ไม่ผิดแต่มันแย่ลงเรื่อยๆพูดอย่าพูดนะไม่ต้องกลัวมีพี่สาวคอยดูแลเดี๋ยวก่อนพี่เขยคือกำลังใจของนายทั้งสองกำลังต่อสู้กันและไม่ยอมประนีประนอมอย่างไรก็ตามซูหยุนเหวินทนทุกข์ทรมานติดอยู่ระหว่างคนทั้งสองโดยไม่มีใครซ้ายหรือขวาตัวสั่นไม่สามารถแสดงความทุกข์ได้ตะครุบในที่สุดซูมู่เจ๋อก็นำไพ่ใบสำคัญของเขาออกมาหนามก็ระเบิดกลางอากาศจ้องไปที่ซูหยุนเหวินและพูดว่าฉันบอกคุณแล้วคุณต้องการลองชิมนี่ไหมพี่อย่าผมบอกว่าซูหยุนเหวินตกใจและหลังจากพูดไม่กี่คำเสียงเตือนของหวังอันก็ดังขึ้นอีกครั้งฉันเชื่อในวังแห่งนี้รสชาติของไวเทคนั้นดีกว่าการเป็นโสเภณีอย่างไม่ต้องสงสัยอย่างน้อยก้นก็ไม่เจ็บดอกเบญจมาศของซูหยุนเหวินแน่นและเธอก็ปิดปากของเธออีกครั้งเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความขุ่นเคืองไม่มีเหตุผลเห็นได้ชัดว่าฉันไม่ได้ขายตัวฉันไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สัก2-3 จิบทำไมสุดท้ายแล้วฉันจึงเจ็บปวดสุนัขคู่นี้ทั้งชายและหญิงรู้วิธีรังแกฉันเสมอเมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่ไร้ประโยชน์ของเขาซูมู่เจ๋อเริ่มหงุดหงิดดื่มมันอย่างเย็นชาอีกครั้งและร้องเพลงต่อหวังอันต่อไป คุณสองคนมาก็ไปทะเลาะกันอยู่นานสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเถียงกันเรื่องอะไร นั่นเสี่ยวมู่เจอเบนกงม่วงฉันไม่รู้ว่าหอพักอยู่ที่ไหน ผู้ชายดีๆไม่สู้ผู้หญิง หวังอันหาวและตัดสินใจที่จะยุติเรื่องนี้ ฝ่าบาทง่วงนอนหรือเปล่าห้องเตรียมไว้สำหรับท่านแล้วยังมีงานต้องทำในบ้านของข้าท่านโปรดไปพักผ่อนเถิด ซูมู่เจอยิ้มเล็กน้อยและทันใดนั้นก็คว้าหูของซูหยุนเหวินโดยไม่สนใจคำวิงวอนของฝ่ายหลังเพื่อขอความเมตตาและลากเขาออกไป หวังอันก็ยิ้มโบกมือให้เธอดูแลตัวเองโดยไม่พูดอะไรสักคำ เป็นการยากที่จะถ่ายโอนความเกลียดชังและในเวลานี้คุณไม่สามารถเผาตัวเองได้ นอกจากนี้การขายเพื่อนร่วมทีมก็น่าจะจบได้แล้ว อื้อมอ ในท้องฟ้ายามค่ำคืนอันเงียบสงัดของคฤหาสน์มีเสียงกรีดร้องอยู่ไกลๆราวกับหมู เด็กที่โชคร้ายคนนี้เจิ้งชุนไปนอนซะ หวังอันส่ายหัวเพียงก้าวไปข้างหน้าแล้วหยุดอีกครั้งหันศีรษะมองเจิ้งชุนยังไงก็ตามมู่เจ้อเพิ่งพูดว่าห้องอยู่ที่ไหน กลับไปหาฝ่าบาทคุณซูไม่ได้พูดอะไร เจิ้งชุนเกาศีรษะ ไม่ได้บอกเลยแล้วไม่ต้องไปหาจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหรือเมื่อไหร่จะเจอ หวังอันผงะการแก้แค้นของหญิงสาวคนนี้แข็งแกร่งมากและเธอต้องนอกใจตัวเองในเรื่องนี้ ควรจะเป็นเช่นนี้ฝ่าบาทพักที่นี่พวกข้าจะหามันเจอ เจิ้งชุนมองไปรอบๆ กลับมาทำไมมันยุ่งยากนะ เจ้าไปบอกซูมู่เจ๋อโดยตรงถ้าเจ้าไม่กล้าให้เบนกงนอนเบนกงจะไปที่ห้องของเธอและนอนกับเธอบนเตียงและถามเธอว่าเธอกลัวไหม หวังอันไม่อยากเชื่ออีกต่อไปแล้วซูมู่เจ๋อกล้าที่จะเล่นกลในตอนนี้ เป็นผลให้ข่าวที่เจิ้งชุนนำกลับมาคือฝ่าบาทนางสาวซูกล่าวว่าตราบใดที่พระองค์ไม่เกรงกลัวพรุ่งนี้เช้าจะมีศพผู้หญิงเพิ่มและนางก็เต็มใจที่จะไปกับนาง วันลี่ใจร้ายมาก หวังอันเกือบสำลักตายด้วยคำพูดเหล่านี้ ไอลืมมันไป นางจะไม่นำทางเราไปหามันเอง สำนักงานใหญ่ ฉันไม่สามารถจ่ายได้ฉันไม่สามารถซ่อนได้หวังอันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับว่าเขาโชคร้ายและไปกับเจิ้งชุนจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่ง คืนนอนไม่หลับ คืนนอนไม่หลับจริงๆ ครอบครัวซูมีขนาดใหญ่เกินไปและพวกเขาไม่คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม ดังนั้นพวกเขาทั้งสองจึงสับสนและหาหอพักที่จัดไว้ไม่พบ ดังนั้นวังอันจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอยู่จนถึงรุ่งเช้าพร้อมกับรอยคล้ำใต้ตาของเขา น่ารังเกียจและยังอายเจ้ายังมีมนุษยธรรมอยู่บ้างหรือไม่หรือไม่มีที่ให้ท่านพักที่นี่ครอบครัวซูนี้อย่ารอช้า หวังอันทิ้งสองประโยคนี้ไว้นำกระเป๋าของเขากลับมาที่วังหลังจากนี้ออกจากบ้านมานานกว่าครึ่งวัน สร้างสถิติใหม่ห่างบ้านสั้นที่สุด ทั้งหมดนี้โดยธรรมชาติแล้วไม่ได้ปิดบังจากตาและหูของจักรพรรดิหยาน ทันทีที่วังอันเข้าไปในวังตะวันออกขันทีตัวน้อยเดินกลับมาบอกให้เขาหารือเกี่ยวกับกิจการของรัฐในราชวงศ์ก่อนหน้า ตอนนั้นเองที่เขาจำได้ว่าวันนี้เป็นวันที่เจ้าชายไปขึ้นศาลเป็นประจำ ตามแบบอย่างของเจ้าชายพระองค์ทรงมีความรับผิดชอบโดยธรรมชาติ ภายใต้การดูแลของเคเขาได้ทำความสะอาดอย่างรวดเร็ว จากนั้นขึ้นไปบนเก้าอี้เก๋งและตรงไปที่พระราชวังทองคำ ในเวลานี้รุ่งเช้าได้เริ่มขึ้นแล้วและเขาเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไป หลังจากได้รับความยินยอมจากจักรพรรดิหยานหวังอันก็ก้าวเข้าไปในประตูหาวไปตลอดทางและเดินไปที่ด้านหน้าของคิว เมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่สิ้นหวังของเขาจักรพรรดิหยานซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้มังกรก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วและถามว่าองค์ชายเมื่อคืนนี้เจ้าทำอะไรลงไปเมื่อเช้าไม่เพียงเจ้ามาสายแต่ยังไม่มาพลังงานใดๆเลย โอ้พ่อคุณถามฉันว่าหวังอันตกอยู่ในภวังค์และพูดโดยไม่รู้ตัวฉันไปที่คันฟังยูอันและฮังเซียชาวเกิดอะไรขึ้น คุณพูดว่าอะไรนะ สีหน้าของยันดีนั้นวิเศษมากแน่นอนว่าเขารู้ว่าทั้งสองสถานที่นี้กำลังทำอะไร แค่คุณเป็นเจ้าชายผู้สง่างามด้วยฐานะอันสูงส่งคุณจะไปที่นั่นได้อย่างไร เอาล่ะไปพูดต่อหน้าประชาชนและทหารของราชวงศ์ว่าเป็นไปได้ไหมที่สมองนี้จะถูกน้ำท่วมอีก รัฐมนตรีต่างมองหน้ากันและหัวเราะโดยไม่พูดอะไรสักคำ ไม่น่าแปลกใจที่หาวอย่างต่อเนื่อง วิ่งสองซ่องในคืนเดียวร่างนี้เมืองหลวงนี้จะทวนฟ้า ฝ่าบาทมกุฎราชกุมารยังเด็กมากไม่มีระเบียบวินัยศีลธรรมส่วนตัวของเขาเสียเปรียบ ใช่แล้วเจ้าชายผู้สง่างามไปสถานที่สกปรกเช่นนี้เพื่อทำให้ราชวงศ์อับอายขายหน้า ท่านรัฐมนตรีโปรดกล่าวโทษเจ้าชาย คำพูดเปิดงานของวงแอนเกี่ยวกับการโจมตีด้วยฟ้าผ่าตามปกตินำไปสู่กลุ่มเจ้าหน้าที่ ทุกคนกลายเป็นนักสู้แห่งความยุติธรรมวิจารณ์และกล่าวหาเขาทุกรูปแบบราวกับว่าเขาได้ก่ออาชญากรรมครั้งใหญ่ วังอันตกตะลึงไปแล้ว คนกลุ่มนี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่เขาโดยเจตนาแต่ต่อหน้าจักรพรรดิหยานความรับผิดชอบอยู่ที่และความรู้สึกถึงการปรากฏตัวจะต้องถูกขจัดออกไปบ้าง แต่ถึงอย่างนั้นหวังอันก็ยังอารมณ์เสียมาก พวกเขาทั้งหมดมาที่โลกเพื่อเดินเล่นและไม่ควรมีใครคุ้นเคยกับใคร หุบปากได้โปรด ใครกำหนดว่าเจ้าชายแห่งไดอันไม่สามารถเยี่ยมชมซ่องได้ออก หวังอันเหลือบมองรัฐมนตรีด้วยสายตาประชดประชัน นอกจากนี้แต่ละคนมีความศักดิ์สิทธิ์คุณไม่เคยไปซ่องโสเภณีมาก่อนเลยหรือ คำพูดของพระราชวังนี้รวมถึงรัฐมนตรีทั้งหมดด้วยถ้ามีโปรดยืนขึ้นและให้พระราชวังนี้สักการะแบบจำลองทางศีลธรรมคืออะไร ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมากลุ่มรัฐมนตรีก็ไอออกมาทันทีอาแฮมฝ่าบาทเราไม่ได้ยั่วยุอย่ายิงปืนใหญ่แผนที่และโจมตีอย่างไม่เลือกปฏิบัติ เจ้าหน้าที่ก็ดูขมขื่นและมองหน้ากันอย่างตกอกตกใจ ในห้องโถงใหญ่มีข้าราชบริพารนับร้อยแต่ไม่มีใครลุกขึ้นยืน ไม่ใช่ว่าทุกคนที่อยู่ในปัจจุบันเคยไปซ่องมาจริงๆ เพียงเพราะหวังอันนั้นไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงและผู้ที่ไม่ได้ไปที่นั่นมักไม่เต็มใจที่จะออกมาแสดงตู้โชว์เช่นนี้ อีกทั้งในยุคนี้ที่ใครๆก็นิยมไปซ่องโสเภณีใครที่กล้าพูดว่าไม่เคยไปก็เกือบเชย บางทีคุณอาจจะถูกเยาะเย้ยลับหลัง เช่นเดียวกับชีวิตก่อนหน้านี้ของหวังอันผู้ชายอายุ30ปี2-3คนกล้าที่จะยอมรับในที่สาธารณะว่าพวกเขาเป็นสาวพรหมจารีพวกเขาทั้งหมดพยายามที่จะรักษาหน้าสำหรับส่วนที่เหลือ คนไม่เจ้าชู้หนุ่ม เนื่องจากทุกคนได้เห็นกอบลินตัวเมียจึงใช้มหาอำนาจเทียนหลงและปราบปีศาจเปเซอร์จึงไม่มีใครควรแสร้งทำเป็นฟาไห่ฮิฮิไม่มีแม้แต่คนเดียวดูเหมือนว่าทุกคนจะมาจากปราดเดียวกันหวังอันแสดงท่าทีอย่างที่คาดไว้ยิ้มอย่างเย็นชาและมองไปยังกลุ่มเจ้าหน้าที่ทุกคนอย่าทำกับคนอื่นในสิ่งที่คุณไม่อยากทำกับคนอื่น คุณทำเองไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ขอให้คนอื่นทำมันสองมาตรฐานเกินไปหรือเปล่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อคุณยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับธรรมิกชนคุณจะเปรียบเทียบตัวเองกับรัฐมนตรีและคนอื่นๆได้อย่างไรเหนือศีลธรรมควรมีการติดตามที่สูงกว่าวงแอนเลและเห็นว่าเป็นจองเชงที่พูดด้วยใบหน้าตลกเล็กน้อยโยกคุณจางเรียนบทเรียนไม่พอเมื่อวานนี้และวันนี้เขามาใช้ยาหยอดตากับเบนกงอีกแล้วเหรอหลังจากหยุดไปชั่วครู่เขาพูดด้วยรอยยิ้มครึ่งหนึ่งอาจารย์จางสุภาพบุรุษสัญญาเงินเป็นจำนวนมากดูเหมือนว่าเราเดิมพันเมื่อวานนี้คุณยังไม่ได้ทำสำเร็จใช่ไหมเดิมพันรัฐมนตรีก็เงี่ยหูฟังจองเชงผู้ซึ่งรู้ว่าเขาเป็นของกิง11มักจะไม่ชอบไม่เห็นด้วยกับเจ้าชายและทั้งสองก็เดิมพันด้วยนี่เป็นการแสดงที่ดีในการชมเมื่อได้ยินหวังอันพูดเช่นนี้การแสดงออกของจางเจิ้งก็หยุดนิ่งและเขาดูน่าเกลียดมากเมื่อวันวงแอนได้ลองคดีของซูยุนเวนและมีสัญญาการพนันกับเขาหากเขาย้อนคดีได้เขาจะตบตัวเอง3ครั้งในศาลวันนี้และขอโทษหวังอันด้วยตนเองถ้าเขาแพ้เขาไม่สามารถชำระหนี้ได้ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วเขาต้องทำแบบนั้นแต่ใจฉันกลืนลมหายใจนี้ไม่ได้จริงๆเลยจะใช้หัวข้อนี้เล่นถ้าเขาสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อทำให้วังอันอับอายก่อนที่เขาจะตบหน้าเขาจะชนะยังไงก็รอตบหน้าเธอหน้าจะไม่น่าเกลียดขนาดนั้นยิ่งกว่านั้นฝ่ายกษัตริย์จะไม่ดูหมิ่นตัวเองด้วยเหตุนี้ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถทำได้ในตอนนี้และพูดอย่างกล้าหาญระยะ1เท่ากับ1หลาถ้าเวเชนแพ้เขาจะทำตามสัญญาโดยธรรมชาติแต่ไม่มีปัญหากับคุณธรรมของฝ่าบาทหรือมีปัญหาอะไรวังนี้ต้องการสืบทอดราชวงศ์ให้ฉันด้วยความรอบคอบฉันควรไปที่ซ่องเพื่อหาสถานการณ์เฉพาะใช่ไหมหวังอันหายใจไม่ออกจนจางเจิ้งพูดไม่ออกการสืบราชสันติวงศ์เป็นเหตุการณ์สำคัญเขากล้าคัดค้านหรือไม่หลังจากถือครองไว้เป็นเวลานานเขาก็โต้กลับว่าถึงแม้ฝ่าบาทจะต้องการสืบทอดเชื้อสายแต่ก็ไม่ใช่สถานที่ที่จะต้องเป็นในโลกนี้มีที่ใดบ้างที่มีประสบการณ์ในด้านนั้นมากกว่าซ่องโสเภณี ฉันบอกไม่ได้ดังนั้นเบนกงต้องการเรียนรู้จากจุดแข็งของผู้อื่นโดยธรรมชาติคุณคิดว่าเบนกงเปิดซ่องสองแห่งในคืนเดียวเพื่อความสนุกหวังอันเพิกเฉยต่อสายตาที่ดูหมิ่นรอบๆตัวเขาชี้ไปที่จางเจิ้งและพูดอย่างมั่นใจเป็นคุณสิ่งที่คุณพูดตอนนี้เป็นความตั้งใจที่เลวทรามหัวใจของคุณสามารถถูกลงโทษได้ฝ่าบาทความจงรักภักดีของเว่ยเฉินล้วนเป็นไปเพื่อประโยชน์ของฝ่าบาทฉันไม่รู้ว่าเหตุใดจึงขัดแย้งกับฝ่าบาทจางเชงตกตะลึงและพูดเล่นอย่างรวดเร็วที่คุณยังไม่ยอมรับคุณขอให้เบนกงเรียนรู้จากธรรมิกชนคุณแค่บอกเบนกงว่าไม่มีความปรารถนาและความปรารถนาหรือไม่ด้วยวิธีนี้วังแห่งนี้จะแผ่กิ่งก้านและใบไม้ให้ราชวงศ์ได้อย่างไรฉันเกรงว่าจะใช้เวลาหลายปีกว่าที่เส้นสายของวังนี้จะเหี่ยวเฉาอย่างสมบูรณ์สิ่งที่คุณไม่ต้องการลงโทษเพื่อหวังอันสวมหมวกใบใหญ่ให้เขาก่อนแล้วจึงเหลือบมองเจ้าหน้าที่ของรัฐพวกคุณพูดต่อไปว่าศีลธรรมส่วนตัวของวังนี้ไม่ดีและผมไม่รู้ว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรโอเคพรุ่งนี้เบนกงจะไปวัดแดเซียฟิโอบวชเป็นพระที่มีคุณธรรมบูรณ์ตอนนี้คุณพอใจหรือยังคุณมีความสุขไหมเสียงนั้นตกลงมาและสำหรับทุกคนมันเหมือนกับสายฟ้าฟาดจากฟ้าและเกือบจะตกลงสู่พื้นแม่ที่รักเราแค่อยากมีความรู้สึกว่ามีอยู่ต่อหน้าต่อพระพักตร์ฝ่าบาทดีกว่านี้คือการฆ่าคนฝ่าบาทข้าทำไม่ได้นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึงการรอฝ่าบาทฉันไม่สามารถอาจารย์จางกล่าวว่าเราไม่ได้ขอให้พระองค์เป็นนักบุญเมื่อเห็นจักรพรรดิหยานเบื้องบนใบหน้าของเขาก็ทรุดลงทันทีและเจ้าหน้าที่ที่สังเกตคำพูดและสีหน้าของพวกเขาต่างเปลี่ยนสีด้วยความตกใจมันชักชวนอีกแล้วและมันก็ยุ่งเหยิงคุณทำอะไรไม่ได้นี่คือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมเบนกงต้องบวชเป็นพระหวังอันยังคงวิ่งรถไฟด้วยปากอิ่มอย่างไรก็ตามเขาเคยออกจากบ้านไปแล้วครั้งหนึ่งดังนั้นจึงไม่มีภาระทางจิตใจที่จะพูดเรื่องนี้ฝ่าบาทฉันทำไม่ได้จริงๆบรรดารัฐมนตรีต่างตั้งหน้าตั้งตารอฝ่าบาทสามารถแผ่เมล็ดมังกรไปทั่วโลกบรรพบุรุษตัวน้อยของฉันคุณคือพ่อคุณปู่เราไม่สามารถทำร้ายสำนักงานใหญ่ของคุณได้ทุกคนรีบเห็นลมและขอโทษอย่างรวดเร็วเมื่อฉันเป็นม้าตัวผู้จงหวานพืชโลกถึงแม้ว่าข้าจะมีจิตใจที่กว้างใหญ่เช่นนี้แต่ก็น่าเสียดายที่ข้าทำไม่ได้วังอันพูดติดตลกว่าทุกคนทำไมวังนี้รู้สึกว่าคำขอโทษของคุณไม่จริงใจ สีหน้าของทุกคนหยุดนิ่งและพวกเขาหันไปมองจางเจิ้งในขณะนี้มีเพียงเขาเท่านั้นที่ยังไม่ได้ขอโทษส่งผลให้สายตาของทุกคนเริ่มไม่ปราณีจางเจิ้งคนนี้เขาจะงมงายได้อย่างไรทุกคนขอโทษคุณยังคงกระทืบพยายามจะฆ่าทุกคนภายใต้การจ้องมองของเพื่อนร่วมงานและแม้แต่เจ้านายของเขาในที่สุดจางเชงก็ไม่รั้งรอเขาตบตัวเองอย่างดังและเฉียบขาดในชั่วพริบตาและพูดด้วยความเสียใจฝ่าบาทเว่ยเฉินผิดโปรดยกโทษให้ฉันบางครั้งสิ่งต่างๆก็แปลกมากจางเชงได้รับการสนับสนุนจากกิงเซดังนั้นเขาจึงไม่ต้องกลัวเจ้าชายแต่เขาต้องกังวลเกี่ยวกับวงกลมที่เขาอยู่เป็นผู้ตรวจการกำกับดูแลและอยู่ในสายงานของเจ้าหน้าที่ในองค์กรประเภทนี้ที่ไม่มีหลักฐานต้องอาศัยการสนับสนุนของจักรพรรดิและมักดูหมิ่นข้าราชบริพารที่จะอาศัยอยู่ในองค์กรเขาถูกเจ้าหน้าที่หลายร้อยคนหวาดกลัวอยู่แล้วและหากเขาถูกเพื่อนร่วมงานผลักออกอีกครั้งเขาจะไม่สามารถตั้งหลักในศาลได้อย่างแน่นอนคุณกำลังพูดเรื่องอะไรฉันฟังไม่ถนัดจงเชงรู้ว่านี่เป็นอุบายโดยเจตนาของวงแอนและเขาเกลียดมันแต่เขาทำอะไรไม่ได้ไร้ความสามารถและโกรธจัดเขาตบตัวเองอีกครั้งกัดฟันแล้วพูดว่าเว่ยเฉินผิดแล้วฝ่าบาททรงได้ยินอยู่เสมอใช่ไหมเมื่อรัฐมนตรีเห็นท่าทีโกรธเคืองของเขาแก้มของเขาแดงก่ำและมีรอย5 นิ้วที่ข้างหนึ่งพวกเขารู้สึกทึ่งในใจเขาเป็นคนโหดเหี้ยมเช่นกันต่อสู้กับความโกลาหลที่ไร้เหตุผลของเจ้าชายด้วยวิธีนี้ฉันเกรงว่าฉันจะจุดไฟเผาตัวเองแน่นอนว่าหลังจากที่จงเชงรู้สึกขุ่นเคืองและตบตัวเองอีกครั้งมีการตบหน้าจักรพรรดิหยานวางฝ่ามือลงบนที่วางแขนของเก้าอี้มังกรอย่างหนักจ้องไปที่ทั้งสองคนและตะโกนด้วยเสียงทุ้มลึกว่าพอแล้วเจ้าทั้งสองจะแผดเสียงในห้องโถงหรือไม่เมื่อเห็นความโกรธของจักรพรรดิหยานเหล่ารัฐมนตรีก็ลุกขึ้นยืนตัวตรงอย่างรวดเร็วจงเชงตัวสั่นด้วยความตกใจและรีบระงับความเกลียดชังบนใบหน้าของเขาโค้งคำนับและคำนับฝ่าบาทให้อภัยบาปของคุณเวเชนไม่กล้าจักรพรรดิหยานพ่นลมหายใจและมองไปที่วังอันซึ่งอยู่ต่อหน้าเทพเจ้าเด็กชายตัวเหม็นคนนี้รัฐมนตรีเผชิญหน้ากันคุณก้มหน้าไม่ได้คุณกับผมลงไปที่เวทีได้สะท้อนอะไรคำพูดของหวังอันเกือบทำให้จักรพรรดิหยานเป่าเคราและจ้องเขม็งคุณรังแกคนอื่นสร้างปัญหาอย่างไร้เหตุผลและบังคับให้จางเจิ้งตบตัวเองและขอโทษคุณไม่ควรไตร่ตรองเรื่องนี้บ้างหรือจักรพรรดิหยานกล่าวอย่างโกรธเคืองข้าผิดแล้วหลวงปู่ตบตัวเอง3 ครั้งเมื่อวานเป็นเดิมพันระหว่างเราลูกชายไม่ได้บังคับถ้าไม่เชื่อหลวงพ่อท่านก็ถามได้วังอันกางมือออกและดูไร้เดียงสาจักรพรรดิหยานตะลึงงันและมองไปที่จางเจิ้งคนหลังรู้สึกหดหู่ใจจนอยากจะอาเจียนเป็นเลือดแต่เขาต้องฟันหักและกลืนมันลงในท้องของเขากลับไปหาฝ่าบาทฝ่าบาทพูดถูกรัฐมนตรีก็ระเบิดความโกลาหลทันทีหลายคนมองไปที่จางเจิ้งด้วยสีหน้าเยาะเย้ยและมองจางเจิ้งด้วยสายตาที่ห่วงใยคนโง่แบบนี้จะมีในโลกได้อย่างไรคุณบอกว่าคุณแพ้เดิมพันและพระเจ้ายังไม่ได้มองหาคุณคุณดีขึ้นแล้วและคุณกล้าที่จะยั่วยุและส่งไปที่ประตูของคุณถ้าไม่โดนใครจะโดนรัฐมนตรีบางคนที่เคยต้องการใกล้ชิดกับจางเชงเริ่มพิจารณาใหม่ความคิดของพวกเขาผิดหรือเปล่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นข้าราชการก็เหินห่างจากเขาเช่นกันถ้าทางเหมือนจะบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้เราไม่รู้จักเพื่อนร่วมทีมหมู่แบบนี้โลกร้อนจางเชงอยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความเศร้าโศกและเขารู้สึกเสียใจจริงๆในใจของเขาอย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆยังไม่จบถึงจะเป็นการเสี่ยงโชคแต่ก็ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้คุณเอาวังทองของฉันเป็นสถานที่ใดน้ำเสียงของจักรพรรดิยานไม่โกรธเทือและเป็นเจ้าของตนเองจางเจิ้งในฐานะผู้ตรวจสอบการกำกับดูแลไม่ควรเป็นเพื่อนหรือพรรคพวกสะอาดสะอ้านสุขุมสุขุมและสุขุมจะมีการสุ่มเดิมพันกับผู้อื่นได้อย่างไรเว่ยเฉินรู้ว่าเขาคิดผิดหัวใจของจางเชงเต้นผิดจังหวะและเขาก็ล้มลงกับพื้นอย่างรวดเร็วจักรพรรดิยานเหลือบมองวังอันแล้วพูดอีกครั้งจากสถานะปัจจุบันของคุณฉันรู้สึกว่าคุณไม่เหมาะที่จะเป็นผู้เซ็นเซอร์อีกต่อไปในขณะนี้ไปที่ทิศใต้ของเมืองและเป็นผู้เซ็นเซอร์ของเมืองบูมจางเชงถูกฟ้าผ่าประวัติความเป็นมาของเมืองสายตรวจเช่นเดียวกับผู้พิทักษ์เมืองสายตรวจเป็นของทูตเมืองสายตรวจและมีการเซ็นเซอร์เมืองสายตรวจอยู่ด้วยในแง่ของยศสถานะของเขาในฐานะผู้ตรวจการเซ็นเซอร์นั้นจริงๆแล้วคล้ายกับการเซ็นเซอร์ของเมืองซึ่งทั้งสองมีระดับ 6-7 ท้ายที่สุดแล้วผู้ตรวจสอบเซ็นเซอร์อยู่ใกล้กับศูนย์กลางของอำนาจการขึ้นศาลและกล่าวโทษรัฐมนตรีโดยตรงนั้นเทียบไม่ได้กับการเซ็นเซอร์ของจักรวรรดิซึ่งเทียบเท่ากับโดยตรงจากผู้อำนวยการคณะกรรมการตรวจสอบวินัยไปยังตำรวจในเขตอำนาจศาลช่องว่างนี้เป็นไปได้รัฐมนตรีของฉันเป็นผู้นำคำสั่งร่างกายของจางเชงกว่นไปมาหลายครั้งแทบจะลุกขึ้นจากพื้นและกลับไปที่แถวหลังด้วยความสิ้นหวังไม่น่าแปลกใจเลยที่วันนี้ควรจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาปรากฏตัวในศาลรัฐมนตรีผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้แอบมองหวังอันอย่างลับๆทั้งประหลาดใจและสะเทือนอารมณ์นี่มันเป็นพระราชาของกษัตริย์แล้วกี่ครั้งแล้วที่มันตกไปอยู่ในมือของเจ้าชายฝ่าบาทหนุ่มคนนี้คือศัตรูตัวฉกาจของกษัตริย์เอทันทีที่จางเจิ้งจัดการกับมันเจ้าหน้าที่ต่างพากันตกใจจนก้มหน้าและแสร้งทำเป็นนกกระจอกเทศโชคดีที่จักรพรรดิยานไม่ได้ตั้งใจที่จะดำเนินการสืบสวนต่อไปและโบกมือเพื่อให้พวกเขาเข้าสู่ตำแหน่งดูเหมือนว่าทุกคนจะได้รับการนิรโสกรรมดังนั้นพวกเขาจึงรีบกลับมาและไม่กล้ามองที่หวังอันอีกขอบคุณมากสำหรับจักรพรรดิสำหรับการรักษาความยุติธรรมให้กับลูกชายเมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่รอบๆวังอันก็ยิ้มและโค้งคำนับอย่าชะล่าใจคุณคิดว่าคุณเป็นนกอะไรจักรพรรดิหยานจ้องมองเขาและแสร้งทำเป็นว่าเข้มงวดคราวหน้าข้ากล้าไปที่นั่นและแสดงความอับอายต่อราชวงศ์ข้าจะไม่มีวันยกโทษให้เจ้าง่ายๆแน่นี่พ่อข้าฉันเกรงว่ามันจะไม่เป็นผล ลูกชายของฉันมีธุรกิจและต้องหาซ่องเพื่อขอความร่วมมือ หวังอันหัวเราะและต่อรอง แกยังกล้าร่วมมือกับซ่องอีกเหรอจักรพรรดิหยานโกรธมากจนเจ็บหน้าอกและเขาพูดอย่างโกรธเคือง คุณคือมกุฎราชกุมารคุณไม่กลัวที่จะทำลายชื่อเสียงของคุณจริงๆหรือ พ่อของฉันคิดว่าลูกชายของฉันมีชื่อเสียงดีเหรอหวังอันถามกลับ นี้ มุมปากของยันดีกระตุกการแสดงออกของเขาวิเศษมาก รู้จักลูกชายของเขาโอรูฟูไม่ต้องพูดถึงตาและหูของเขากระจายไปทั่วเมืองหลวง ไอ้สารเลวตัวน้อยที่รู้จักกันในนามทรราชอันดับหนึ่งในเมืองหลวงขึ้นชื่อเรื่องผายลม แม้ว่าจะมีก็ยังคงมีชื่อเสียงที่ไม่ดี คนไร้ยางอายที่เรียกว่าอยู่ยงคงกระพันภายใต้ดวงอาทิตย์ ด้วยโถที่แตกของหวังอันจักรพรรดิหยานไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเขาได้ชั่วขณะหนึ่ง อย่างไรก็ตามต่อหน้ารัฐมนตรีไม่มีใครยอมจำนนจักรพรรดิหยานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่พระพักตร์ของราชวงศ์สำคัญกว่าและเตือนว่า นั่นก็ไม่ได้ผลเหมือนกันคุณมีธุระอะไรกับหญิงซ่องโสเภณีหาคนอื่นไม่เจอเหรอพ่อครับนั่นเป็นธุรกิจใหญ่และตราบใดที่ทำได้ดีรายได้ก็จะต่อเนื่องในอนาคต หวังอันวางแผนไว้แล้วเขาจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร แล้วธุรกิจใหญ่ล่ะจักรพรรดิหยานกล่าวเช่นนี้แต่ใจของเขาร้อนรนเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ถ้อยคำที่ต่อเนื่องกันจะทำเงินได้ หลังจากเป็นจักรพรรดิมา18 ปีแล้วไม่เคยร่ำรวยเลยถ้าลูกชายของเขาทำเงินได้เยอะจริงๆก็จะเป็นประโยชน์แก่เขาอย่างมาก หลังจากคิดดูแล้วผมก็อดไม่ได้และแสร้งทำเป็นถามอย่างสบายๆว่าคุณคิดว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ในอนาคต ฉันยังไม่ได้นับแต่ตราบใดที่แผนเป็นไปโดยราบรื่นอะไรจะเกิดขึ้นเงิน2-3 ล้านตำลึงต่อปีไม่น่าจะมีปัญหา สวัสดี2-3 ล้านตำลึง ไม่เพียงแต่จักรพรรดิหยานจะประหลาดใจแต่แม้แต่รัฐมนตรีก็อ้าปากค้างจำนวนนี้เกือบจะเท่ากับรายได้ทางการเงินของไดอันทั้งหมดเป็นเวลาเกือบครึ่งปีและทุกคนก็หายใจเร็ว